โอเคครับ ก็กลับมากับ part เจ็ดสำหรับคอร์ส Basic ทรี ดี นะครับ ครั้งนี้เราจะมาเจาะลึกในเรื่องของการประกอบหรือว่า Assembly นะครับ Tool ในวันนี้ที่เราจะใช้นะครับ คือตัว Joint นะครับ ผมได้ทำการออกแบบ part ต่างๆไว้ที่เห็นใน Time Lapse เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ จะมีทั้งการใช้ Revolve Ball Joint Slide นะครับ แล้วก็จะมีการเจาะลึกเข้าไปในตัว Tool Joint ว่ามันมีเงื่อนไขอะไรที่เรากำหนดได้บ้างนะครับ เช่น ขอบเขตจำกัดของการเคลื่อนที่อะไรประมาณนี้นะครับ ใน episode ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เรียนรู้ในส่วนของ Motion Link กันไปแล้วนะครับ ก็คือใน episode ของเฟือง คราวนี้เราก็จะมาเจาะแค่ตรงของ Joint นะครับ ว่ามันจะมีรายละเอียดอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูในหน้า Fusion กันเลยครับ ครับก็ที่ได้เห็นใน Time Lapse นะครับ ก็คือส่วนประกอบที่เราจะเอามาใช้ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ทุกอันไว้ใต้คลิปนะครับ ให้ทุกคนลองไปประกอบเล่นกันดูนะครับ อันแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือเป็น Revolve ครับ คราวนี้ผมจะสร้างตัวไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ save เวลาที่เราจะเอาอะไรมาประกอบรวมกันเนี่ย วิธีที่ผมใช้เนี่ยคือผมจะสร้างไฟล์ใหม่เป็นไฟล์ assemble ก็คือเอา part แต่ละอันนะครับมาประกอบกัน อันนี้ของ revolve นะครับ โอเค แล้วผมจะสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมา save แล้วนะครับ แล้วก็ import ทำการ import part เข้ามานะครับ คราวนี้ผมจะ import ตัว revolve joint หนึ่งขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากที่มันขึ้นมานะครับ ก็กดโอเคตรงนี้เราไม่ต้องการ move หรือ copy อะไรนะครับ ให้มันอยู่ที่จุด origin โอเคแล้ว แล้วผมก็จะ import part ที่สองเข้ามานะครับ โดยการคลิกขวาที่ตรงนี้แล้วก็ import นะครับ เสร็จปุ๊บมันก็จะเข้ามานะครับ คราวนี้อันนี้เป็น joint revolve ใช่ไหมครับ เวลาที่เราจะใช้ joint เนี่ย เรากดตัว J ก็ได้นะครับ หรือว่า search joint หรือว่ามันก็จะอยู่ข้างบนนี้นะครับ component หนึ่งเนี่ยจะเป็น Component หนึ่งเนี่ยจะเป็นตัว รองนะครับ ดังนั้นตัวที่เราจะต้องเลือกก่อนก็คือตัวรองที่เราต้องการจะให้มา snap กับตัวหลักนะครับ หรือว่า Component สอง ผมก็จะเลือกบริเวณจุดกึ่งกลางของวงกลมตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกจุดกึ่งกลางของตรงนี้ก็คือส่วนที่เราต้องการจะให้มันประกอบนะครับ เสร็จปุ๊บมันก็จะประกอบเข้าไป นะครับ พอมันประกอบเข้าไปปุ๊บ เราก็เช็คดูครับว่ามันได้ขนาดตามที่เราต้องเออได้ระยะห่างตามที่เราต้องการไหม คราวนี้ในการที่ผมออกแบบเนี่ยผมเว้นระยะตรงนี้ไว้ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ทั้งสองฝั่งก็เลื่อนลงมา แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปดูแถบขวาครับตรง motion motion เนี่ยอย่างที่ผมได้เคยพูดไปแล้วในหลาย ๆ คลิป มันก็จะมีหลาย ๆ แบบ ซึ่งครั้งนี้นะครับเราจะดูตรง revolute นะครับ revolute เนี่ยมันก็ มันจะเหมือนกับทำการประมวลผลให้ว่ามันควรจะ rotate ในแกนไหน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าผิดนะครับ เราก็สามารถแก้ตรงนี้ได้แกน x ก็จะหมุนในแนวนี้ ใช้จุดที่เราจอยเป็นจุดอ้างอิงนะครับ แต่แกน z เนี่ยถูกแล้วนะครับ แล้วก็มันก็จะโชว์แอนิเมชันให้เราดูนะครับ เราเราก็กดโอเค คราวนี้เนี่ย ถ้าเราต้องการจะหมุนเล่นก็คือดับเบิลคลิกตรงลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะสามารถปรับองศาได้ แต่ถ้าเรามาดูตรงไทม์ไลน์ข้างล่างนะครับ เราดับเบิลคลิกตรงนี้ คลิกขวาแล้วก็ edit joint นะครับ โทษทีครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ edit joint limit นะครับ มันก็จะสามารถทำให้เรา limit การเคลื่อนที่ของตรงนี้ได้ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันก็จะต้องมีระยะในการที่มันจะต้องหยุดนะครับ minimum แล้วก็ maximum นะครับ มันก็จะมีตรงแถบตรงนี้ขึ้นมา สอง อัน แล้วเราก็สามารถกำหนดได้ว่า minimum ของเราเนี่ยคือเท่าไหร่นะครับ ก็คือไม่ให้ part มันมาชนกันนะครับ แล้วก็ maximum มันเป็นเท่าไหร่นะครับ สมมติว่ากำหนดคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เป๊ะมาก แล้ว ก็ กด Animation ครับ ลองดูว่ามันมันก็จะหมุนให้เราดูนะครับว่า joint เนี่ยมันหมุนได้ถึงเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นส่วนของ edit joint limit นะครับ อันนี้ก็เป็น joint revolute แบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะสามารถทำให้เรามองเห็นว่าไอสิ่งที่เราออกแบบเนี่ยมันมีองศาเท่าสักเท่าไหร่นะครับ limit การเคลื่อนที่ของมัน degree of freedom จะมีเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเค โอเค คราวนี้เราก็จะได้ joint revolve แล้วนะครับ ที่เราจะได้เป็นบานพับ แต่ว่าถ้าสังเกตคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมจะสามารถเลื่อนตรงนี้ได้สุด แต่คราวนี้พอผมกำหนด limit ไปปุ๊บ มันก็จะหมุนได้เท่าที่ผม limit ไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ joint revolve นะครับ แต่เราไปดูอีก joint หนึ่งกันดีกว่านะครับ ก็คือเป็น joint ในส่วนของ ball joint นะครับ คราวนี้ผมก็จะเซฟเหมือนเดิมครับ เป็น assemble ball joint นะครับ เสร็จปุ๊บผมก็จะทำการ insert เหมือนเดิมครับ อันนี้มันก็จะเหมือนกับเป็นการ repeat process เดิมนะครับ insert to current design อันนี้ผมก็ดีไซน์ไว้ สอง ส่วนก็คือเป็นตัว inner part นะครับ หรือว่าเป็น ball แล้วก็ส่วน socket หรือว่า outer part นะครับ ก็คือส่วนข้างนอก ผมก็จะ import เข้ามาก่อนนะครับ import เสร็จปุ๊บผมจะปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ผม import ขึ้นมาปุ๊บผมก็จะเลื่อนตัว part รองนะครับออกไปก่อน เวลาที่เรากำหนด joint มันจะได้กำหนดได้ง่าย ๆนะครับ เหมือนเดิมครับกดตัว J หรือว่าอยู่ข้างบนนี้นะครับ เพื่อเรียกเครื่องมือ joint ขึ้นมานะครับ component หนึ่งเป็น component รองนะครับ ก็คือตรงส่วนนี้ แล้วถ้าสังเกตว่าเวลาที่ผมไปเลือกตรงโดมเนี่ยมันก็จะมาเลือกจุดศูนย์กลางโดมให้เลยนะครับ แล้วก็ component ที่ สอง ก็คือตรงบอลนี้นะครับปุ๊บอ่า เราไปดูที่ motion ครับ ถ้าเราใช้ revolute เนี่ยมันจะได้แกนเดียวใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะมี option ตรงนี้คือ ball นะครับ มันจะได้ทั้ง สาม แกนครับ เป็น สาม degree of freedom นะครับ เสร็จปุ๊บก็กดโอเคครับ แล้วคราวนี้เราก็ทำเหมือนเดิมครับ เราจะมากำหนดตัว joint limit นะครับ คลิกขวาตรง history ตรงนี้ แล้วก็มา edit joint limit นะครับกำหนด minimum maximum นะครับ มันก็จะมี roll pitch yaw แล้วก็กำหนดของแต่ละแกนไปนะครับ อันนี้เป็นของแกน pitch เราก็ลองดูว่ามันหมุนได้ถึงเท่าไหร่นะครับคร่าวๆว่าประมาณนี้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ย่อ ในส่วนของยอเนี่ยก็คือจะเป็นอีกแกนหนึ่งนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็กดลองเล่นแอนิเมชันดูก็ได้ครับ ในของแต่ละแกนมันก็จะเล่นแอนิเมชันของมันนะครับ แล้วก็กดโอเคปุ๊บ เราก็จะได้ตัว ball joint นะครับที่มันมี limit ของมันนะครับ มันจะไม่มาทับซ้อนกันนะครับ นี่ครับ ถ้าสังเกตก็คือผมก็จะหมุนได้แค่เท่าที่ผมกำหนดไปก็คือ เจ็ดสิบ องศานะครับ ในทั้ง สาม แกนเลยปุ๊บนะครับ อันนี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้กันได้ครับ เวลาที่เราจะลองออกแบบดูว่า part ของเราเนี่ยมันหมุนได้กี่องศาคร่าวๆนะครับ โอเค แต่เราก็เซฟนะครับ และไอ้จอยสุดท้ายที่เราจะมาดูกันนะครับ ก็คือเป็น joint slider นะครับ เซฟไฟล์เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ไปทำการ import เข้ามา คราวนี้ slider เนี่ยผมออกแบบไว้เป็นตัว rail แล้วก็ตัว carriage นะครับ ผมก็ import ตัว rail ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็จะ import ตัว carriage ตามมานะครับ ตัวเลื่อนนะครับกับตัวราง เสร็จปุ๊บ ก็เหมือนเดิมครับ ผมก็จะดึงตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราก็จะได้ตัว slider ออกมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้เหมือนเดิมครับ ใช้ตัว J หรือ Joint นะครับ หรือข้างบนนี้ในการเลือก component นะครับ เหมือนเดิม component นี้เป็น component รองก็คือ component ที่หนึ่งนะครับนะครับ ก็คือกดตัว J นะครับ หรือว่า Joint เหมือนเดิมนะครับ แล้วผมก็จะเลือกตรง face ตรงข้างบนนี้นะครับ เราก็เลือกจุดกึ่งกลางตรงนี้มาทับกับจุดกึ่งกลางตรงนี้นะครับ แล้วไปที่ motion ครับ มันก็จะมี option slider นะครับ คราวนี้อ่ะมันอาจจะประมวลผลผิดพลาดนิดนึง มันคิดว่าเป็นแกน Z นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นแกนแกน Y นะครับ ในแกนที่ถูกต้องสำหรับชิ้นงานของเรานะครับ เราก็เล่น animation เช็คดูก็ได้ครับ เสร็จปุ๊บก็กดโอเคนะครับ แล้วหลังจากนี้เราก็ทำการกำหนด joint limit กันนะครับ คลิกขวาเหมือนเดิม edit joint limit maximum แล้วก็ minimum นะครับ ปุ๊บเราก็ลองเลื่อนดูครับถึงประมาณนี้เราก็ minimum ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเวลาที่เราจะทำการเลื่อนนะครับดับเบิลคลิกตรง joint เราก็จะสามารถเลื่อนได้ และมันก็ไม่ตกรางนะครับ เพราะว่าเราทำการกำหนด joint limit ไว้เรียบร้อยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้ยาวมากนะครับ เป็นคลิปการสอน assemble ใน joint แบบต่างๆ แล้วก็มีการกำหนด limit เพื่อที่จะทำให้งานชิ้นงานที่เรา assemble หรือที่เราออกแบบมาเพื่อประกอบในตัว Fusion เนี่ยเช็คก่อนว่ามันสามารถใช้งานได้ในแบบที่เราต้องการนะครับ เราถึงจะไปสร้างผลงานจริงๆนะครับ ก็เป็นการทำให้มันเหมือนจริงมากขึ้น คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เดี๋ยวจะทำคลิปหน้าออกมาสอนเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ